สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะฮะกล้วยจะพามาดู FORTUNER ฮะ 2018 4 Wheel Drive TRD 2.8V นะฮะ ที่ว้าวคือ เลขไมล์แค่ 40,000 โล ปี 2019 ป้ายแดงขาย1.8 ล้านกับ1.9 ล้านไมล์40,000 โล เราขายแค่1.3 ล้านกว่าครับ มาดูความว้าวกันครับ เป็นไงครับ มาดูความว้าวอะฮะ เป็นไงฮะ สภาพป้ายแดงเลย ป้ายแดงชัดๆเลย ดูดูดู สภาพป้ายแดงเลย ไฟเป็นรุ่นใหม่นะฮะ Daytime Light ฮะ ดู สภาพป้ายแดงเลย คันนี้เป็น 2.8V นะฮะ เครื่องยนต์ 2.8V ขับ 4 4 Wheel Drive ป้ายแดงขาย1.8 ล้านเกือบ1.9 ล้านไมล์แค่ 40,000 โล คันนี้ขาย1,350,000เท่านั้นครับ ปี 19 นะฮะ ปี 19 บอกเลย เหมือนได้ป้ายแดงเลย ถูกกันเกือบครึ่งล้าน ถูกกันเกือบครึ่งล้าน ไมล์แค่ 40,000 โล จับต้องได้ไหมเอ่ย จับต้องได้ไหมเอ่ย ดูเลยฮะ 2.8 TRD Sport Sigma 4ไงฮะ เป็นไงฮะ สวย ๆ ไปเลย สวย ๆ ไปเลยไงฮะ เดี๋ยวกล้วยพาดูข้างในฮะ สภาพเหมือนป้ายแดงเลย สภาพเหมือนป้ายแดงเลยคันนี้บอกไว้เลย เหมือนป้ายแดงจริงอะฮะ มาดูความว้าวกันฮะ มาดูฮะ เป็นไงฮะ เป็นไง เป็นไงฮะ 99.99% 99.99% ฮะ สภาพเป็นไงฮะ 99.99% ใหม่มาก ๆ เลย ใหม่มาก ๆ เลยฮะ ใหม่มาก ๆ เลย เหมือนไม่ได้ใช้งานเลย ใหม่จริงฮะ เบาะเป็น two-tone สองสีนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องพร้อมกันครับ เป็นไงครับ สตาร์ทไม่กี่วินาทีแอร์เย็นฉ่ำๆเลย เลขไมล์แค่ 40,000 โล 40,000 โลถูกกว่าป้ายแดง 500,000 ไหวไหม จับต้องได้ไหม ระบบฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะ คันนี้รู้สึกว่าจะตัวท็อปเลยอะฮะ เป็นไงฮะ เดี๋ยวกล้วยพาไปดู ฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันฮะ ดูเลย นี่มันป้ายแดงชัดๆ ป้ายแดงชัดๆเลย ดู น็อตไม่มีขยับนะฮะ น็อตไม่มีขยับเลย เป็นไงฮะ เป็นไงฮะ สวยๆเลย น็อตไม่มีขยับสักตัวเลย ถูกกว่าป้ายแดงเกือบครึ่งล้าน พอไหวไหมรับได้ไหมอย่างนี้ เหมือนที่น้องกล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ เหมือนที่น้องกล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ รถดีมีคุณภาพ สภาพป้ายแดง warranty เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุดเริ่มต้นแค่ 2.59 ที่นี่ที่เดียวครับ กล้วยเบสคาร์ออโต้เราเป็นบริษัทใหญ่นะฮะ เรามี 3 สาขา มีรถมากกว่า 200-300 คัน สาขาสุวินทวงศ์สาขาเสรีไทย และที่น้องกล้วยอยู่คือ สาขาร่มเกล้า ร่มเกล้าสุวรรณภูมิ ยินดีรับใช้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ